มองมุมไหนก็ดูดีทุกสัดส่วนด้วย ซี แอล เอ็ม Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบ Herb Gel Nutrition ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่มีกลไกในการทำงาน ยับยั้ง ดัก เร่ง ยับยั้ง ซี แอล เอ็ม Plus ทำงานด้วยกลไกยับยั้งคาร์โบไฮเดรต ด้วยสารสกัดจากส้มแขกที่อุดมด้วยสารธรรมชาติ HCA ที่ทำงานโดยการยับยั้งไม่ให้แป้งและน้ำตาล เปลี่ยนเป็นไขมันไปสะสมในร่างกาย เปลี่ยนแป้งและน้ำตาลให้กลายเป็นพลังงานสำรอง ร่างกายจึงไม่อ่อนเพลีย ดัก ซี แอล เอ็ม Plus มีกระบวนการทำงานที่ดักจับไขมันด้วย สารสกัดจากกระบองเพชรที่มีเส้นใยอาหาร คอยทำหน้าที่ดักจับไขมันในอาหารที่รับประทานเข้าไป และยังมีคุณสมบัติที่ช่วยให้อิ่มเร็วขึ้น เร่ง ซี แอล เอ็ม Plus มีกลไกการเผาผลาญไขมันด้วย L-Carnitine ที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญในร่างกาย เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กระชับ ร่างกายสดชื่น เพียงหนึ่งซองก่อนมื้ออาหาร สิบห้าถึงสามสิบ นาที บอกลาหุ่นย้วย ยิ้มรับหุ่นสวยด้วย ซี แอล เอ็ม Plus รสกลมกล่อม โพลีเฮิร์บ Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน